สวัสดีครับ วันนี้พามารู้จักกับ H1 Touring ปี 2018 ครับผม เอาละครับได้เวลาตรวจสภาพรอบคันกันแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมจะพูดทุกคลิปเลยนะฮะว่าเบื้องต้นเราดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ รอยอาร์คตรงขอบยางนะครับ เป็นรอยอาร์คในการประกอบจากโรงงานจะต้องมีครบแบบนี้นะครับ ถ้ารอยอาร์คหายไปก็คือถูกชนหรือทำมานั่นเองครับ ไม่ต้องเช็คสูงมากนะครับ นี่ครับผม ดูด้านข้างนะครับ อย่างแรกเลยนี่ครับ เม็ดอาร์คจากด้านบนก่อนเลย อยู่ครบนะครับ มาดูมุมด้านข้างนะครับ มีนะครับ เรียบร้อย เบาะตรงนี้นะครับ สามารถที่จะหันหน้าเข้าหากันแบบนี้ได้เลยนะครับ และคันนี้พิเศษนะครับผมก็ทำเป็นเบาะหนังให้ทั้งคันเลยนะครับ ทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับผม ตัวเดิมๆนี่เป็นเบาะผ้านะครับ ปิดลื่นๆเลยนะครับ เอาละครับมาดูประตูหลังบ้างนะครับ แทนโอ้โห เบาะตรงนี้นะครับสามารถยกออกได้นะครับเพื่อที่จะวางของเยอะขึ้นได้นะครับผม ถอดประกอบได้ครับ มาดูสภาพของประตูท้ายกันนะครับ น็อตเดิมๆนะครับ นี่ครับสวยๆเลย รอยอาร์คด้านหลังก็ยังอยู่นะครับ เรียบร้อย เอาละทีนี้เรามาต่อตรงประตูซ้าย สไลด์ไปช้าๆนะครับ ลื่นๆเลยนะฮะถ้าเกิดว่าประตูมี ติดขัดมันจะกึกๆนะฮะเรามาเปิดดูได้เลย นี่ครับ รอยอาร์คครบเลยนะครับเช่นกันดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ เม็ดอาร์คนี่สำคัญมากๆเลยนะฮะ บันฝั่งข้างคนขับนะครับ รอยอาร์คครบครับผมไม่ต้องห่วงเลย เอาละครับ มาดูภายในกันนะครับ เริ่มจากตรงข้างล่างนี้ก่อนเลยนะครับจะมีช่องเก็บของที่เอาไว้เก็บแม่แรงและอุปกรณ์อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ครบเลย เอาละครับเรามาดูเลขไมล์กันนะครับผม เห็นไหมครับ71252นะครับ 71,000 เท่านั้นเองนะครับผม ไมล์น้อยมากๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม พวกระบบไฟนะครับและกระจกปรับทางขวามือฝั่งนี้นะครับ ที่เปิดฝากระโปรงนะครับจะอยู่ตรงนี้ส่วนฝาถังน้ำมันจะอยู่ทางขวามือนี้นะครับ นี่นะครับปุ่มควบคุมอุณหภูมินะครับสามารถเพิ่มให้เย็นโดยกดปุ่มข้างล่างนะครับลดอุณหภูมิหรือเพิ่มอุณหภูมิข้างบนก็ได้นะครับ นอกจากล้อแม็กที่เพิ่มให้แล้วนะครับเรามีหน้าจอ Android ให้เราด้วยนะครับเดิมๆไม่ได้มีให้แบบนี้นะครับผม มัลติมีเดียเต็มที่เลยครับ ตรงนี้นะครับเป็นที่วางแก้วน้ำแบบพับได้เห็นไหมครับ จะล็อกตัวแก้วน้ำเราสามารถวางแก้วน้ำแล้วก็หยิบดื่มจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมง่ายๆเลย ปิดเก็บเรียบร้อยครับ ด้านล่างนี้ก็จะมี power outlet นะครับผม โอเคครับเรามาดูตรงนี้บ้าง กระจกนะครับตัวนี้จะเป็นกระจกเอาไว้หลบแสงได้นะครับ ที่ใส่แว่นนะครับผม ระบบไฟอ่านแผนที่ซ้ายขวาทำงานปกติครับ นี่ครับภายในสะอาดมากเลย ตรงนี้ก็สามารถที่จะเป็นที่นั่งก็ได้วางของแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นที่นั่งแล้วแค่นี้เลย <laughs> ง่ายมาก ที่พักแขนนะครับ ขับทางไกลสบายๆเลยครับผม ด้านหลังนะครับผมสังเกตว่าพื้นที่จะกว้างมากๆเลยพอเบาะตรงนี้หันหน้าหากันแล้วนะครับมันจะทำให้เราคุยกับคนในครอบครัวได้อย่างแบบสะดวกมากๆเลยนะฮะ จุดเด่นนะครับก็คือเบาะสามารถปรับได้ตามต้องการนะครับผมอย่างเช่นเบาะตรงนี้นะครับสามารถที่จะ พับลงมาแบบนี้ อย่างนี้นะครับจะเป็นที่วางของเหมือนกันเลยนะครับตรงนี้หรือตรงนี้สามารถที่จะพับยกขึ้นนะครับแล้วก็สามารถเดินไปถึงแถวที่3ได้เลย สบายๆครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นจอมัลติมีเดียนะครับผม เอาไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับเดินทางไกลทั้งครอบครัวไม่มีเบื่อแน่นอนครับผม เอาละครับใครสนใจเป็นเจ้าของรถครอบครัว Hyundai H1 Touring คันนี้นะครับ ราคาเพียง 998,000 บาทเท่านั้นครับ ไมล์น้อยแบบนี้มีบริการหลังการขายเยอะแบบนี้ต้องที่นี่ที่เดียวแล้วนะครับใครสนใจติดต่อ 0813473428 เป็นทั้งเบอร์และ ID LINE ของแอมครับ ทักมาได้เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผม
Let it go, make my body go. Take our bodies higher and higher.